ถึงน่าพวกเก่าฝองในสวีมากใครแทงลูกก่อนก็ไม่ตาหน้าตาชาตาหน้าชาญาตาหน้าสามีศีลาตาชาศีลชาญาศีลสามีภาวนาตาชาภาวนาชาญาภาวนาสามีเขาเผยกว่าพวกเป็นสามีมันนั่นี่ชุดมันนั่นสิครับพยายาตาชาเฮ็ดเพียงพยายวตาชาหนี้หัาผมเปียงเอาเป็นก็ไว้ดีอย่าเปี่ยนจะนใน้เห็ดหน่าเอาเป็นสามานเอาเอาเป็นสามี เขาโป้เป็นสามนะี่แล้วมันต้องก้าวโป้นตั้งสีมันต้องดีจับปันเรื่อเออตะกล่าวเขาที่อยู่ไดต,า,า,ตาหน้าตาชาไม่เจือหือตาหน้าตาชาญาติไม่เจือหือตาหน้าสามีไม่เจือไหนเดี๋ใครรู้ก่อนก่อปู่เตี้ยวจืะอเล่ได้ปู่ก,ก,ก,นนก้างเขาซังห้องมือวานนะั่มาเอเขาจู้กันนี่นี่วักเผื่อเมื่อจู้กันไม่อาปีในามา,าเขาตีน,นี่กัดนี่เจองเขาเออ วนหนไม่ใจเออแต่นาขั้นก็ว่าแต่หน้าจีน่าจะท่านก็ว่าแต่น้ามาขั้นก็ว่าเออเมื่อก็ใจเออได้้นในหาตองในมาขึ้นในขันในม้าหลักลงกวาก้นไหนสามีอายเมื่อถ่อมได้สามเีมีเงกไหมันทำตัวหาตองก้ไหนหาตองเอามาเออโอ้ขายเมื่อทำตัวเอเอาของกาสัมปว่าเนี่ย้อนไหนด่บๆๆคำปัดของมือผินเผยี่มีทาละโเก่งของก้าเขาวบานเื่อทำในมาท้อไหนถาเป็นเก็บกันเงิช่องอาชูเข Cần chú ăn khám này, cần chú ăn nhọn ngươi này Cần ngươi làm chứ nát tức Sáng một lấy chảy nắm ra Đang hủ cố mà Bị nắm hê bớn Đóng bàn bộ mô yếu nà, hông mê hưu chút Ờ, có nấy quay quay, ngã cán nhờ hê bớn Cẩm vật đóng mơ cân, đừng có đóng Khi phụ cao phụ kìa mà เออใจมือต้องป่านไานเฮือนเอ้าต้องป่านเฮอล้อ๋อมือต้องป่านไายเนห้องย้อยมือหลับไดยเฮือนเฮ้าอ๋อคือว่ามาต้องป่านว่าคือมาต้องป่านแต่เฮือไรเฉยคันก้อยวันไหนว่าเงินตั้งถูกก้อย่าวันไหนว่าอ้ลูมันคือใจอายชูนัยคนผินง่ายไหวยรวมลงไปออกคนมีด้วยคนผ่านในหน้าการทำงานจอมันเหมือนกันหือชูนัยตึกให้กัวป้าตึกหน้ากัวมีโัวพ่อพฮาใต้พ่อพ่งหึนหึงพยายามจีโน่หลวขึ้นเทียงไว้เจอชูนัยนายมู้ วันไนมันก็ตอหูซองลงไม้ออกไปมาหล <Wasser> ับถ <in> bueno, <tr> ึงนี้มาแล้วไรวาไรวะาได้เสิรตั้าหตวงวพวกไอ้จองปัดมาได้สบายเได้เสิรเที่ยงคันก่อนว่าเต็มเาเที่ยวโอ้โหสามคันก็เออไปย่างก็อนเลยเงาเช่าขี้เกียจก่อนักย่าเอาก็อนจังหวือลงมาเอาได้เสาวะมี่ก็ักสีเงเย็นไกันเ่การข้ามาปูก้าเขาส้ำโฉวขี้ก้าโหมดโฉวกอมาเฉลี่ยขึ้นไปไวเอาทำอไรก Hoa quay đi yêu căm sắc chi hết. Mua lạp hề mãi mua lưu lạp hề yêu căm sôi là, sắm bay hề mãi. A mua lưu lạp hề này, căm lạp hỏi yêu căm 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 yêu เจ้าไว้นี่บอกผู้สาวเกันอย่าเเปลนต้าหูตั้งแต่อย่าเขามันเปลนหน่อตั้งหรูตั้งหลนไเขาอยู่เฮอป้าจีนนะเขาัดถ้าเฮอป้าลองตั้งดีเกันเด้เปลนตาหนาตาชาน้ายอกก็ไม่ตาหนาชายากก็ไม่ปลน้ขายคุวยนกัด้วกลิ้งขายค้วยนกัดานเียชียมือหลูปูหามู่นีรูกว่าราบวันนำก้อนซ้ำนำกว่าเขาซ้ำใครปันามเปี้ยเอออ้ามขายข้าสมเปี้ยกุยเน่อ้ามขายข้าสามเปี้ยอากเลยปี่ย เลิกาเช่าน่ะเลิกการ้องว่าพค่นน้ำถอกให้ได้ย้ำึืนเมืองถึงเมืองที่ได้ลายมาแล้วใจเลยลูกเอาผัวในโค่นจับตัวในตีนันเก่าในแท้ตีนันายญ่เออแต่มันก่อย้อนโคตริผัวหละคำาลยหนอนั่งยิ้มที่เพ่ป่าพี่ทางซอพี่ทางซอเออว่าสึงชื่อโคบันนะว่าถู๋ถามพิมกนเลยถูกคนได้อ่ะอาจารยิพิมกันเลยส้ยูรายิจมั่ยิจมาหาอะไรเห้ถูกคนลู เจ้าก็เลยสุก็วัดทุ่มนี่เลยไอ้เหือเจ้ากับปู่โจ้ไกลเจ้ากว่าสุสัมบัตพวกใครนึ่งกว่นในรูเออตั้งนั้นแจ้ก็มีจินหมูเใ็้หม้อฮันเอาพี่สังโตเออพี่สังโตของก้นเจิดขัดของก้นเจิดขาดเอาไก่เจ้ามากกาผักกาดที่มากของจงพี่ฮันเก่าตั้งนั้นแจ้าต่อไม้ตั้งกาดเจ้ใจดียน่งกวาันเลยผมบอกว่าไกลเจ้ามากก็มีมีหว่าฮังมันแต่เจ้าเจ้านะของไก่เจ้าวางที่ของไก่เจ้าสุก็ เอามาด no ้งกาดเอามาด้งกาดเขาจำมีมุกจุ๋ยจ nice. ุ๊กไขรเออชื่น <laughs> ี <altri> ้อค anyway ังชื่อปันเขาในเนาะนีนะเขามาอยู่เลยชู่ในสูห้าเขาไมพี่่างตัวทับกอนถ้าเขาเหาชูมาสู่อห้าเขาชื่อปันเขาลละกทาเงินเงินลยชูติหรอสุตีมีนี่นะเราพี่ช่างต่อเนาะมีมีเออเพราะสุติก็เรียกพี่ช่างตักินก่อนเขาเด่นเจ้าอย่าต้องกินเขาเด่นเจ้าเมือนว่านีเดียววะ บเมือนวันวันไหนเจ้า e ักก็ไอ้ทางตอความือว่ะมือวันติดปีนไปนี่มีเงินกลมพาไปดำไหนกินเม่เ่อนกนเจอขาดกินม่เพื่อนขาดกินกวนตายคำไหนกินโบถึงปีนี่เงืยอะเลื่องไม่าไอ้สางตอก็เขาเงอนมือก็คำไหนเขาเงอนมืออ๋อขาวาข้มือคำัหนเลยสิภักว่าช่วยสิภผักก็ว่าทำอ่ะ พระเดชพอ่ีช่างตอพราไดชพอ่ีชางต่อชุ่มเชลอเขาลืมมาลู้เขาลืมมาลืมเฮ้ยจังเลื้มีฮะจำไว้นายจังเลื้มมี้าจำตันแล้วก็ลืมห่พี่ชางต่อทุกปาชุนั้นกอเขาเฉี่ยีตักแคู่รเขาชุ่แต่มีถือเลื้มเขาหลาจินใจเชือจนงเออจีว่าเขาฮักกันจิว่าเขาฮักกันเขาห่าเขาฮักถูกใจเอาเป็จสอนหนู เด้นําก็ตักทรัพย์ต่อเฮาแก้มผู้สูงของเฮาเลยอันใดที่เฮาบ่จําตองตั๋วสูงมีเจอยู่เฮาก็เลยควรสินอนเชือนมื้อเชิญฮ้อนแซ่บที่นอนตะเต๋กะลองบอกจ้อมเปิ้นก้อยก็เฮาจําพร้อมได้ค่ําคือเป็นโคชูคํานึงก้อยก็สู้แค่จะล้ําก็จะล้ําหน้าพี่ช่างเตอพี่ช่างตอทุกข้อจับโตมีเฮาโปว่าสั่งสั่งเชื่อหมอนึงที่ไม่เชื่อเปิ้นปันจ้อมกะสูก็ย่อมปันเฮารู้ย่อมปันเฮารู้ เขาตาขามแจ็ดปานเท้าเหรอไม่อยู่ในสูาเหม็นปิ้งๆเขาเป็นชาวเจ็ด่างยี่นสำป้มันฝนที่เผยซื้อเลี่ยวในเปลี่ยสีมัดเรียงสำป้มไป่สังโคเดียวโดยด้มัดาตเต้ลคบอย่างมีสังโตชำหากตัวมันเาได้เเาที่าไี้อุขี้าุ้ยขีุ้้ี้อุ้ยข้อุ้ยี่ยี้อุ้ยีุ้ยขี้อมกยขอุ้ยว้อ้ยขี่อมากขีอุ้ยือุ้ยขอุ้ยขียขึ้นุขี้อุ้สขี้อยี้อุ้ยขีอุ้ยขีขอุ้ข ใหญ่ <laughs> ยยวันนั้นหรอใหญ่ยยวันนั้นหรอถ้า <laughs> เจอวันนั้นเนี่ยจะไาย <laughs> ชื่อเสภาก็ก้องคำไนก็เราห้ามจะล้ำหน้่งถือจะล้ำแห้งชู่อเลี้ยวเออติ๊ดละหออคนี้คำนี้ชูเบียงละแน่ชูติปิดจิ้งจะยิงเก็นตันได้ละชูปนน้อนกรมพาตั้งหูตั้งชิมกาป้ายๆเด็ตั้งข้าวสองาย จำได้จำได้ก็เลยจำความมันตึงตึงสุดกราด้าูกาะทากระที่ทางโอทำกระทำกระให้เราเป็นเหมียาแค้มล่ะเหีียแค้มเออเหมียกดีเหี่ยทิ้งเออมียื้อ่ถูกเม่ยางเหม่ยทางอย่งที่ทางโอเออใจเออก็สมงีข้อเขาก็มบุกในเขามือนาเขามือนาเขาอยู่ก็เตี้ยน้องอยู่ก็ตีตีอยู่ก็ตางนั้งอยู่ก็ผายอ่ะ จายเออเป็นคนเอาโปกอนน่ะมันจาย่อชูตวาทางต่างตไอเจ้าอ่เจ้าอ่ะจอมขีจอเสีสวลงนอเฮาเตเฮาสร้งทางมันทางต่อไดเฮาตอาเจ้าโคเพืเอาเจ้าโคขึ้หัวก็เป็นชนเอามาชิมก็เป็นได้เอามาชื่อก็เป็นไดเอามา ก้อยตายวายไไวมาทำสิได้คมนนู้นจไห,ไหลหลเขาตีไอ้่วเยาวพี่างโตอใจเมื่อพูกเขาเมื่อหน้าอยากดียิบเขา,าหลาเขาเตะไว้กะตีดีดีคำไหนเต้เขาไม่ยึดก,<อ>ก,กันเอาพี่างโตไม่เห็นไหนหลาคำไหนอ๋อเขากัดเยดออกไหนเขากระเจี๊ยก็อนนนก้อยชูละชวนเอ๋หลูอเขาวาก้อยสูสเอ๋หล,อลือเขาก็อดดิต่อแกนชูนะ เปิ้นจ๋อออิวะฮ้องต๊ะแต๊นชื่อเลยบี้ทางตอเออบ่าวไอ๋หนูช่วงตี้หื้อล่ะชื่อขอบันเฮาแดบ่ใช่ชื่อขอบันเฮาแดเตี่ยวกำเต๊จูว่าล่ะค่ะแนมปึดก๋อได้ยกมาก้อยก็บ่สู้สู้นเปิ้นเฮาบ่ใช่ชื่อขอบันเฮาถ้าเลยชิ้นแล้วแลชื่อเหมาะแหมเฮ มันก็ตั้งเช่นหูอันเช่นแค่ไนแท้จางวานนะพาในเดยอยู่ตสูกะมือในแท้เะชมชีบันเท่าในแต้อย่าปีกือละต่อเอาเมื่อชุมยิบเนื้อเทาแขงเอาปีทางตัวเอฮหทำจางเงีกยไหลลูกกัดกูบันเอ้กัดกูพะสมกุนีลกูกลกัดจกกะจก็จกเป็นนี่วลูกั้างขายชุมหมอหางอีท่าหมอหางลูกั้งขายใน ตาขายใมตเ้นหมยค่ะหมอยอันทางโต๊ะาเอียงก็กยปนชางตนั่นเป็นอ,อ,อยา่างเงาอันชูวังสั่งโตน่นเจี่ยวก็หลวงชา่งโต๊ะต้มีจื้อก็ได้กินตอนเ็ในหนอหูหเ,อออหออเป็นชาเดตัวชูกโกอันเป็นวายเงื่นวางก็จ่ายเอาตู้ใส่ตรงไหนหฮอันเป็นวายข้ามวางชู่ชิขายบนชิูชก แม่ก็สั่ตัวในเครียดจ้องซิวจีเรื่องเก็าอยู่เออวันนั้นก็ดียาะย,ยายวดีเยาอยชุดเต้สั่สตัวมาสาวหรืออย่อปิงปิ้งจัดขน,งนงังน้องเสียงยิ่งชุดจัดจานาวนะกำแม่เตเป็น,นม,มีห้างเมายาืยอย่าดีใจอย่าเขาไที่สั่งตัวสัตัวไวชุดละแ้ทำจ้งขายสาังเตชุดใครฮู้มองกองเงอือยังมองกางงาออาเอีอยังเห้ยยังวางจางขายช่างาจ้งขายช่งางแม่ ชูเปียชูเดียนเขาหลงเอียงมอกกลางงาเออมอกโกงงเอออย่างหมอกโกงงงาๆเล้ขารหมักแกงนี่ฮะเมื่อวาขาเมืวกาชินกาชื่อผเจอนเงยขารหมักแกงเลยชีคู่แนมาหน้าขน้ำนี่เออขน้ำเพื่อนชีน้ำเยอะก็ขาหมอกกลางงาเป็นเ่ชื่อเออาไขาหมอกงงเป็นชื่อเออไอหมอกไปงงถึงม้นน่ะแค เป็นดวงฮะจชิามพูดฮะจัดเจียงลมพูดเลยมูเตี้ยเลยข้าที่ฮะัมพูดเี้ยะพูดมึงเคยว่มึงเคยอกนะมึงคยบอกนะมึงเคยล่้วยนะัูเตี้ยพวพบอกแล้วนาเอ๊ยังอ่ะสมเต็นหมอทอยู่เจ้า่อนึ่งน่ะจะบป่าีอยู โอ้จูเป็นห้าเน่ยดีนะตั้งต้นป็ในฟอกเราคงป่ามีก็เรอห่ากับหูไปดีมีแต่พูน่ะไปดีไปดีสุงหัวโ้โหมองกางานกับหัวโม้หัมองกงกับหัวโม้มองกําลังมัดกะลางมองกาังมัดกระลงมองโกงกันหาโงขายนั่นเออขายนั่นเออออ มอกุ้งงอันหากุงมองกระงังมัตตาลาฮากูขำข้ามกุวันฮะเออดัานหน่อยชัวเพราัหักกันเก้ขายใกล้ลงนี่ฮะเอห<า>อห้ก็ขายก่้แา้วเดี่ยวสส่เห่นน้าอ่ะชูเอไมีตยดให้แียงน้าไว้ดูเขาก็ลาดชูนหน่ะเมื่อยามนั้นพดไปหนักพด๊ดไปเขาเจ้ตัดเดียวดูเอาไม่ละ ่มาเินนเหินตาเยี่ย่เมีก็มาเกินนาเตาเยี่ยเีมีนว่านั้นก็เผมีนามีไก่ในห้องหละสูอือขายทิ้งอ่ะเออพวกขายอัเจะอย่างเฮ็ดหน้าหละสูกูอึ้บเขาเฮอกินข้าวเพื่อนเนาะหน้าเพื่อนนำการหรือเมืองกนก็ลายขายก้นใจก็นเป็ดเกี่ยมงก้เป็เงคือหลต้องช e ุ me, ่มเฮอสองก้มเลยบ้านต่างต่าเฮอเลยว่หา <in> <place> <upside> <ang>, เออพ่กชูอุ้งเขาจำเรียเฮ็ดมี่สางตัวอุ้เขาจำเดียวนไน่ยสาตัวอุ้งเขาก็เดียวนไหโย่กเต้องไ่เข้าเข้ากัดกัต่องเป็นหูหขากเขายกให้เขากัดกัดเป็นหุจะเข้าก็นียวหรืออีนั่นแคงยกเอ้ช in ok ิ้นกว่องเอ้ื่อของกเก่าอ่ะชิ้นลายมาหออคนหนึ่งมาติ่่เป็นมีเผืมี่ไอสางตัวต่อสุดแทนเดมีสี่ดีหือ ห,บบหึงคงอกว่รด็เลยกินข้าวอีกก็ข้ากาดกาในอีกต้ไม่เขายังมา,า,ากดอกพันวายก็ต่อไอเกลิมล่มเกลิ่มเลยกินอีกก็ต่อพันวายเฮาต้ไม่เขามากกัดสงบางก,ก็โคโยกไปโคโยกแรงมากกัดน่ยังพันวายในเฮาสุขให้หก,ก็สุมพ้าเฮาก็ุมอ้ดหรือจเฮาก็เขามือ่อยอเอาจาอโคบางเน่อเฮอช้ชอบพดีหนึงกินดีกินดีเลยเฮ้ยชอบพหนึ่งกินดีก็เขาเมื่อยอขายใกล้หรอสุดข,ขายใกล้ได้ขยายก็เลยย่าได้ขายรคก็เลยครบแหลม ไครช่วสูกคำว่าย,ยิ่งไปหายนี้ดูเอาสุบะเออตัวขายไก่ได้ย้ายก็เลยก็เลยเต็นอะไรก็เลยเนี่ยวันนั้นเนาะตั้มใจตัจ้มใจละ่ะการทำต่อกางนนั้นก็นย่าวาสุบละล่ะก็ชุมขายไก้อยากได้ังติเลยย,ย้าย,า,ยายอยัคือไกขายไก่ถอตาไกาไในมันเป็นหมกตาโปม,ามีเฮาสู่ใครหมกตานป้มีสูาตายมกงกะไห หมักตาพโป้มีช่วยให้กึ่งใกล้ตัวก็ล่ะหมักตาชาชองก็มีสีควันแต่มีสีตัวหมอกเออมันเป็นปูนฟองม่าเออมันเหงากับมันปั่นเฮาเพอปั่นช่อยก็ขายได้เฮาไน้เพราะสุดขายได้เฮาเอามืออีกพโกอ่ามันแห้งตัวอย่างนั้นนี่เพรตัวอย่างก็ขายตัวย่อยเลยขายตัวแจ๋ตัวโก้มันน่ะเองอยากขายเนื้อกาดไปขายดิบกะขายหรือ ันนป้อมขายใกล้เนี่ยปนเอวยายเนี่ยยัดป้อมขายใกล้เนี่ยปนเอา้อื้อเลยชุมปนเอายิบเนี่ยยิบป้อมขายป้อมขายอุ้งสาวได้เตี้ยมปนเอานั่นเลยชวนเนี่ยวานั้นแค่เดียวชุมหักแล้วอ่ะก็ดันหักเลยจะขายกล้จะยิ่งหักกูใจจะว่าจะขายที่ไหนยืมิ่งขายก็ขายแล้วมากเมียวตอกเมียวที่มาถ่านจะเมียกระโวดตอกโวดดีมาหันจะขายเออพวกนั้นก็

รุ่นเฮาเรมเสียงชุดเด็กคนต้นะเชี่ยชื่อชุดดิม่่เครืตาเลยชุดมีมียรู้ชุดเดเขาเปลนเมียงช่วงน่ะชุด่ามีโอยูฮาเคร่องตกัาเครื่อตัวชูนาะตวอะหนึ่งค้งหางเาเนได้เครบเพเขากัดกับมีเอเอนี่มี่างตัวเอยในเป็นอู้หนอเนี่ยเมียิงหางดิีเพมียิงโค้นึงโค้เขน่ ็นิริชูหรือเป็นีิราเป็นสิรชูก็เดียวคว้ามนะฮะเมื่อนาถไปเพราเขาตายแต่ชูเลยโอ้เมือเมียกนน้ก็ในมันหักแจ้ร้องเอาอะไรอีกเข่าเออเพาเอาอนไรไงไงได้เกียวอได้มึงนีเออนหมีก็นี้ก็นหักมาตรงนหเขาเป็นีิรชูอหัน้งแต่เฮ้อนั่นอะไรนั่นอะไรคุณาจ่มนึงบนอเมี้อจ้าน่ทำหนึ่งชุดเขอืมแต่มันก็ว่าออเรียกใครเขาใกล้ชุมพบก็ เออว่าถกใกล้ว่าสูกหายกล้ขยายก็ไหลย้ายขยายก็ไหลคดต่ชกตะการสุเสีเชียงอ่น,นเนาะกาไม่เจ๊ยู่หนังมันป่นหนังปั๊เอากลางอลังกะบสีสางตัวเขาหักวาระไปแหงานัไงฮัลโหลใหม่ป่ใม่เตรียมไก่มาไหนรู้มั้ยฮาใหม่เห็นหนอเอใหม่เห็นหนอเอ,อว่าไหนกําน่ยหาว่าคนใจเอาหน้นใจเอาไหน พวหมอชัดจเซนจ่าพมียิงคุยอนคูม,มาพวกยอนนาจีนอนได้เด็กอะไรอ่ะเด็กอะไรอ่ะพ่อยอนทีไพ่ได้เด็กเด็กพิษกันเลยอ่ะย้อนแต่คืองเตียมปันอ่ะตัวมยอนนาจีนอนให้นั่นตีหันตีอวังอยู่ในน่ไอ้เกเียี่มันหมอ้วนร้เยเันหมอวนเลยเดียกเาไม่ตัวตัดที่ขายไกล้เยเียเมองเรียงมาอย่าไอสามตัวเจนจา่ากัไกลงานมาหิงเบียขายก็ชำเชลัยเจนา,นาว่ากูขามมาอยู่ว่าเฮื่ออิงเชิงทันบับาน เตรียมขายก็คำว่ามียิย่รั้เย้าสีจะอมำป้อมมีอยู่ในป้อมเฮ็ดหนังจอมกลางเตอรนาความเฮ็ดจอมกับปืนตีเปียดมาเออมือ,อมยังมาหลายอ๋อมันไปลูกมัน,นจริงจชาติสิขายหรือนอนขายหรือน้องก็ขายใกล้เก่าทำสินเลยมีก้อย็ไว้ก็ขายใกล้เก่าทำสินมีทำดินเลยทำดินเลยใกล้ไว้เครื่องหินเมียมาฝืนนอนกอดใกล้แต่นอนกอดมีหรือน้อน น้อนก่อนชัดในมันเจอไดนนก่อนว่ในทุกจาเพื่อนจพกนนก่อนีก่อนีกอเจ้ามกันดีคิวมันจามว่าขายก็ขายกาในพื้นกับพื่อนคืนน้องมีตุกขตุบอกยอลูกเรลูกเนเจ้ามีแสงมีอันมือขูนหรอเออคำว่าวาากาศเต็มเจ้าเมือในมืองเี้ยงเยจําการขายต้องจะพ้นตายก็ลูกเรเจ้าลูกเรยเจ้าอ่าายอ่ะ ได้อายสั่งต่อก็จะเอาไก่อ่อนวางจะเอาไก่อ่อนออกวางเพื่อหินหลังหลวงเงี้ยดีขายไก่มันก็เจ่นใาจอมตั้งยันหน้าป่อคงสูชูเช่นใจสำปมหูที่ปองที่ได้องเสียงเงียเพื่อจะพูดหูข้างล่างหรือไงอ๋อจะกัายักดเลยไปหรือไม่ยอมมุ่งคงงงเป็นเขามองกลางห้องเป็นเขาเงี้ยบ่าดีมียิงในพวกเขาว่าก้า็จะจ้าว่ามองคงงงมองกลางห้องในห้ยเขาห้องจอมเขาเั็นในห้ย เอกก่มขายประมือนะมีเงินดีถ้าขายอ่ะต็ตีกะหาเงินถมานีกันมั้งตัตีกะหาเงินถมเงินสามีกันเหนื่อเงินสามีบกก่อเงินสามีก่อมขายกัด้าขาย้วยกาศีิ่งออกมมใครใกล้เข้ากันเหอกว้างเหอ้อกลกล่มว่าใครเงินสามีเขาไอ้เงิสามีมุจะจำได้ไหมพความจักชื่อกระท้าความชื่อกระทําี่จะที่ดูไว้ใครใ้ใครกว้างะใครกว้าอเอาฮะไปกว้างไป ้ <Pick discussion. S 2> าหักไส่ห <Tact ics> ันด oh, like ูเออไก่หือเนี่ยว้าไก่อก่อว่าคาใครเงินฉันมีเขอเงินฉันมี่เนี่ยเอเลว่าีก่ว่าพ่อเป็นฉันมี่เอใครเอาอาหำตังเชียชาวังเป็ดงคากว่ไก่สุดที่เขาตีปีไรเอวชาววเงินฉันมี่เนี่ยหเอะลยเากว่าไรเอาคำนั้นขายไรเอาปัดมอแถวคุณออกคำมันไห นอข้าเจ้าขมาขายใกล้ที่ขานอเออกะเยน้อขลัเงินสามีค่ะขะไรเงินสามีค่ะเออก็เป็นเงินสามีเพราะในจึงก็กะีมากไว้เมาหนะาน้าอ๋ออ๋ออ๋อไ้ไหนไ้ไหนยอกกาในวันหนุ่มเหอเออเรอมีค่ะเื้อหลาชูเออขวชูเงินชูคำชูใกล้ชุมหันหอม้ามากะตีมาจงกวนเลยว่าชูเงินสามีเออตีแรงเงินสามีอ่ะอ๋อเล่นน้ำอะไร